สวัสดีครับ เกษตรสุดใจมาอีกแล้วพี่น้อง วันนี้ก็อากาศก็รู้สึกว่าสีเย็นๆขึ้นมาแน่ก็เมื่อวานพี่น้อง เมื่อวานนี้ก็ฮ้อนวานฝนที่ตกกับบ่ตกคือเก่าล่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็รู้สึกว่าสิเป็นอากาศลมเย็นๆจักหน้อยหนึ่ง แต่ว่าแดดแจ้ออกมาก็สิฮ้อนคือเก่าล่ะพี่น้อง ฮะ มื้อนี้เกษตรสุดใจก็สิ มื้อนี้มันได้มาสิมามั่งกอกล้วย คือว่ากล้วยมันแก่แล้วนะพี่น้อง มันเฒ่าแล้ว มัน เริ่มสิตายพายลงแล้ว ก็เลยสิมาเอาออก ก็เลย มาวิเคราะห์เบิ่งว่า โรคกล้วย กล้วยตายพายนี่ คือกล้วยน้ำว้าเฮาปลูกนี่ คือเรื่องใหญ่เลยแหละพี่น้อง กล้วยน้ำว้าเฮา ปลูกไปแล้วนี่ เวลามันแก่มันหยังออกมาแล้ว มัน มักสิเป็นตายพายฮะพี่น้อง เรื่องใหญ่เลยละ พวกเกษตรกรที่ปลูกกล้วยเนี่ยพี่น้อง กล้วยน้ำว้านี่มีปัญหาหลายพี่น้อง อืม แล้วก็ เกษตรสุดใจก็ได้มา ทำลาย มื้อนี้ก็ได้เห็น ได้เห็นตัวที่มันที่ทำลายกล้วยเฮาล่ะพี่น้อง มันสิเป็นตัวหนอน มันสิเป็นตัวหนอนขาวๆพี่น้อง ตัวหนอนขาวๆ คล้ายๆกับนี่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 พี่น้องนี่ เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ นี่นี่นี่ มันสิเป็นตัวจังซี่แหละพี่น้อง มันสิกัด อยู่เหงากล้วยหรือว่าหัวกล้วยเฮาเลยพี่น้อง มันสิจ่อมีหลายทำนี้พี่น้องมีหลายทำนี้ นี่แหละลัก สาเหตุมัน สาเหตุนี่หนอนกล้วย นี่แหละตัวจัดการเลยพี่น้อง แก้ปัญหาบ่ได้แก้ปัญหาบ่ตกเลยพี่น้องนี่นี่นี่มีตัวเดียวนี่แหละ ตัวนี้แหละที่ทำให้กล้วยเฮาตายไพ่พี่น้อง บ่มีอย่างอื่นดอก ผมวิเคราะห์เบิ่งแล้วว่า กล้วยที่มันเป็นโรคตายไพ่นี่ก็คือ เป็นหนอนล่ะพี่น้อง หนอนที่เจาะเข้าไป ในลำต้นมัน ก็บ่มีทาง รักษาพี่น้อง แล้วก็บ่มีวิธีแก้ แต่ว่าก็มีอยู่วิธีแก้แต่ว่ามันก็ มันก็ได้แค่ชั่วคราวพี่น้อง บ่ได้เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ เวลามันแก่แล้ว หรือว่าต้นมันเก่าต้นมันขึ้นโคนแล้วน่ะนะพี่น้อง ส่วนมากมันสิอยากเป็นตายพายหลายพี่น้องหลาย มีแต่ด้วงทั้งนั้นเลยพี่น้องมีแต่ด้วงทั้งนั้นเลย หลักการใหญ่ๆก็คือด้วง มีวิธีแก้ก็เฮาก็ใส่สารเคมีล่ะพี่น้องจั่งสิแก้ได้ อ่ะ มื้อนี้เกษตรสุดใจก็บ่มีหยังหลายดอกพี่น้องก็มาถ่ายคลิป เบิ่งหนอนตัวที่มันเจาะ เหง้ากล้วยเฮา ก็มีอย่างเดียวคือเฮาทำลายมันล่ะพี่น้องทำลายออกแล้วก็หาพืชตัวใหม่มาปลูกทดแทน มีอย่างเดียวแค่นั้นฮะ สำหรับคลิปนี้เกษตรสุดใจก็บ่มีหยังหลายนะครับขอยุติไว้เพียงเท่านี้ล่ะพี่น้องสวัสดีครับ